ทุกคนรู้ไหมว่าตอนเนี้ยเราสามารถใช้ Google ช่วยเช็คจุดเสี่ยงน้ำท่วมได้ด้วยนะบอกเลยว่าจะเป็นประโยชน์กับสถานการณ์ตอนนี้มากเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวแอมพาทำให้ดูนะคะทำในมือถือได้เลยและที่สำคัญคือเป็นภาษาไทยด้วยใครที่กลัวว่าบ้านตัวเองจะโดนน้ำท่วมหรือเปล่าใน save คลิปนี้เก็บไว้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะเราต้องเข้ามาที่ Google Flood มันจะขึ้นว่า Flood Hub อันนี้แหละเราคลิกเข้าไปเลยนะคะ ซึ่งพอเข้ามาแล้วว่าของบางคนมันจะเป็นภาษาอังกฤษคลิกไปที่ด้านบนเลยแล้วให้เลือกเป็นภาษาไทย ซึ่งตัวนี้นางใช้ระบบ เอ ไอ ช่วยพยากรณ์ว่าจุดไหนอ่ะจะเป็นจุดเสี่ยงที่น้ำจะท่วม พยากรณ์ล่วงหน้าได้ เจ็ด วัน เข้ามาเราจะเห็นเลยว่าจุดไหนสีแดง อันนั้นอะคือน้ำท่วมอยู่เชียงรายไม่เหลือจุดสีแดงเลย เนี่ยพอคลิกเข้ามาดูเราจะเห็นเลยว่าเส้นสีฟ้ามันเหนือเส้นสีแดงที่เป็นเส้นระดับอันตราย ตอนนี้ก็คือท่วมอยู่ตรงนี้แม่น้ำกกคือขึ้นสูงมากนะตอนแต่แต่ตรงนี้เราก็จะเห็นนะคะทุกคนว่ามันมีแนวโน้มที่จะลดลงหลังวันที่ สิบเจ็ด กันยามีแนวโน้มที่จะเป็นอยู่ในระดับปกติ ส่วนจุดไหนที่เราเห็นว่ามันเป็นหมุดสีส้มแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่คือจุดเสี่ยงที่น้ำจะกำลังท่วม ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นได้เลยว่า area ประมาณตรงพื้นที่ลาวเนี่ยมีจุดเสี่ยงเยอะมากเหมือนกันนะ อย่างในนี้ระบบมันจะบอกเลยว่าในวันนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด มีสิทธิ์น้ำจะขึ้นถึงระดับอันตรายตรงนี้ก็ต้องเฝ้าระวังไว้ รีบเก็บของได้เป็นเก็บ
แล้วมันสามารถพยากรณ์ได้ถึงขั้นนี้เลยนะคะ ทุกคนดูระดับปริมาณว่าขึ้นต่อลูกบาศก์ต่อวินาที คือดูได้ละเอียดเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นฝากแชร์ส่งต่อไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ยิ่งใครมีเพื่อนอยู่ลาวอยู่เหนือหรือพื้นที่เสี่ยงเนี่ยรีบแชร์ไปให้เขาเลย และ save เก็บกันไว้เพราะวันหน้าเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่า รักใครเป็นห่วงใครอย่าลืมแท็กเขาให้มาเห็นในคลิปนี้นะคะ แล้วฝากกดติดตามกันไว้นะคะเผื่อแอมไปเจอ trick อะไรดีๆแบบนี้อีกจะได้รีบเอามาบอกให้ก่อนใครเลยค่ะ